ขายหัวเราะ Studio Podcast Laugh Life Balance.
เมื่อสองชายฉกรรจ์
กับหนึ่งหญิง
ต้องมาประชันมุกเพื่อความอยู่รอดใน
เขาสามมิตร
เฮ้ย
เขาสามมัด
เขาสามมุก
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ขอต้อนรับเข้าสู่ EP ที่ 35 แห่งเขาสามมุ
เฮ้ย สามมุก
ก แน่นอนแน่นอนว่าเขาสามมุกแห่งนี้จะต้องมีเรื่องเล่าแสนสนุกเรื่องเล่าแสนหฤหันมาฝากทุกคนที่ฟังเราอยู่ณตอนนี้เพราะเรามีสุดยอดผู้เชี่ยวชาญด้านการเล่าเรื่อง <laughs> รับรองครับว่าต้องสนุกสนานอย่างแน่นอน <laughs> ทุกคนคาดหวังข้าก็คาดหวังเชื่อว่าพวกเจ้าทั้ง3คนก็คาดหวังเหมือนกัน
ความคาดหวังพุ่งปรี๊ด
โอ้
ว่าเรื่องเล่าของตัวเองจะต้องสนุกสนานจะต้องตลกมัดใจร่างทรงแห่งองค์เทพเจ้าให้ได้และร่างทรงแห่งองค์เทพเจ้าก็อยู่กับเราแล้วเขามาที่นี่เป็นครั้งที่6เขามาที่นี่เป็นครั้งที่6คุณโจณัฐธัญแสงชัย
ไม่มีใครห้ามเขาเลย
สวัสดีครับ เมื่อกี้หายใจด้วยเหงือกใช่ไหม
ผิวหนัง
อ๋อโอเค
คุณโจรู้สึกยังไงบ้างที่มีโอกาสไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับมาที่นี่เป็นครั้งที่6แล้ว
รู้สึกดีครับ รู้สึกเป็นเกียรติครับ
เขียน
อ้อ
รู้สึกว่าไม่มี
ตลอด
เกลียดอีกแล้วเกลียดใครอะ
ใครรู้หรอก
ฮะ
รู้สึกไม่มีใครรู้ทันหรอกใช่ไหม
ไม่มีใครรู้หรอกครับ
ไม่มี
ว่าผมรู้สึกยังไง เอ้ย
เออ
อะไรเนี่ย
อ้าวผมมีความสุข
เออ
อ้อ
ผมมีความสุข
ดีครับ
นี่เป็นรายการแห่งเสียงหัวเราะ
ไม่ใช่นึกอะไรไม่ออกก็เลยหัวเราะก่อนใช่ไหม
<laughs> รู้ทันคนนี้ ตัวนี้ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาอย่าพลาดอีกก็แล้วกัน อ้าววันนี้คุณโจ้คาดหวังว่าจะได้ฟังเรื่องเล่าแบบไหนครับในวันนี้
อยากจะได้ฟังเรื่องเล่าสนุกๆครับ
เรื่องเล่าด้วยนะ
ใช่ครับ
เรื่องร้อนเร่า
เออ
เออ
มารายการนี้แน่นอนเลย
ครับ
อยากได้เรื่องสนุก อยากได้เสียงหัวเราะ
นี
โอ้
่ มีใครคนไหนที่คิดว่าให้คุณโจ้ไม่ได้ไหมครับ
โอ้โห
เอ้า
เอ้า
มีไหมใครคิดว่าเล่าไม่ได้แน่นอนวันนี้
อยู่ๆก็ตัดกำลังใจซะงั้น
มีใคร <laughs> แนวใหม่
แนว
แนวใหม่
แนวหม่นหมอง
ใจเลย
และในวันนี้คุณโจ้อยากจะฟังเรื่องเล่าแสนสนุกจากใครก่อนครับ
ก็2เทปที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ผมฟังของพี่นุชก่อน ฟังของพี่โชคก่อน อันนี้ก็แน่นอนครับ
อืม
เฮ้ยทำไมคุณถึงยังจำได้ผ่านไปตั้ง2 สัปดาห์แล้ว
ผมความจำดี
เอ้ยสุดยอด
อ๋อ
EP นี้ผมก็เลยอยากฟังของพี่โฟก่อนครับ
เอ้ย ด้วยความคาดหวัง
กดดันกดดัน เรื่องของผมก็ มันไม่ได้เป็นเรื่องลึกลับอะไรเป็นเกี่ยวกับพฤติกรรมแปลกๆนิดหน่อย
เขาไม่ได้ให้มาเล่าเรื่องลึกลับไงล่ะคนละรายการ
คนละรายการ
อันนั้นมัน Untitled Case
เออ
ถือว่าลึกลับไหมครับ ณริมถนน
<laughs>
เลย
ตลกมาก
ช็อต คือสมชายเนี่ยเดินอยู่ริมถนนแล้วเขาก็หันสังเกตเห็นชายสองคนก็เป็นประมาณพนักงานแบบทำงานแบบขุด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 เจาะๆอะไรพวกเนี้ยอยู่ริมถนน
อืม ครับ
ครับ
ทำเลที่ชายสองคนที่ทำอยู่ก็คืออยู่ประมาณอยู่ริมถนนด้านในเนี่ยระหว่างฟุตบาท ด้านในทางเดินฟุตบาทนะครับแล้วก็มีรั้วอยู่ด้านในที่ยาวๆ
อืม อ๋อครับ
อ่ะข้างในมันจะเป็นแนวดินอยู่
ครับ
ซึ่งผู้ชายคนหนึ่งขุดดิน
อืม
เขาขุดเรื่อยๆจนได้หลุมลึกประมาณนึงประมาณหลุมขนาดปลูกต้นไม้
ครับ
เขาก็แบบขุดเสร็จหนึ่งหลุมก็เดินหน้าขุดอีกหนึ่งหลุมเดินหน้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วชายคนที่สองเนี่ยตามเข้ามาถมดินลงหลุม
อืม อืมๆๆ อ้าว
อา
คือแบบ ก็พอถมครบหลุม ก็เดินหน้าไปถมอีกหลุมถมอีกหลุมไปเรื่อยๆสอง
เออ
อ้าว
คนเนี่ยทำงานตาม step เนี้ยไปเรื่อย
ครับ คือคนหนึ่งขุดคนหนึ่งถมไปเรื่อยๆๆเลย
อาๆๆ
ๆ
เออ
อาๆ
สมชายก็ยืนมองก็แบบ
อะไร
ทำอะไรกันวะ
เออนั่นน่ะสิ
แต่ว่าสองคนนี้คือทำแบบขยันขันแข็งมากเหงื่อไหลใครย้อย
อ๋อทำไปเรื่อยๆด้วย ไม่ด่ากันด้วย <chuckles>
ทำแบบด้วยความจริงจังเลยไอ้คนข้างหน้าก็รู้ว่าคนข้างหลังทำอย่างนี้อยู่
เออๆ อืม
ครับ
ไม่ได้แบบโดนแกล้งด้วย
อืม ครับ
อืม
ยืนดูสักพักคนสงสัยไม่ไหวแล้วเดินเข้าไปถามเลยว่าแบบ
อืม
เฮ้ยขอโทษเถอะครับ ผมเห็นพวกคุณทำกันอย่างนี้อยู่อ่ะขยันกันดีมากเลยนะแต่ว่าคนนึงขุด และอีกคนนึงก็ถมตามไปเรื่อยๆมันเป็นภาพที่แปลกมากพวกคุณทำอะไรกันอยู่วะ
อืม อืม <chuckles>
ผู้ชายคนที่ขุดอยู่ก็หันมาแบบอ๋อ มันก็คงดูแปลกจริงๆนะครับ
อืม
พอดีว่าคนที่ทำหน้าที่เอาต้นไม้ลงหลุมอ่ะวันนี้เขาลาป่วย ก็เลยหายไป step หนึ่ง
<chuckles> อ๋อ
อา
จบครับ
เอ๊
คือ
ได้อยู่
ไอ้สองคนนี้เขาก็ไม่ได้ป่วยไงเขามาทำงานตามปกติ
เออ
อา
ไอ้คนที่ป่วยคือ
เป็นคนที่
เขาก็
ถ้าตลกจะไม่ต้องอธิบาย
ไม่
<laughs>
เนี่ย
เนี่ยเราอะ
ความร้ายกาจของเราอ่ะ
เออ
ผมก็
เออ
เล่นเข้าไปเยอะกลัวกลัวแล้วนะ
เอ อ
<laughs>
ตัวเองยังไม่ได้เล่าเลยนะ
รอแก้แค้นแล้วกัน
เออ
โอเค
ก็ได้อยู่ได้อยู่แปลว่า
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
เฮ้ย ได้จริงๆ
ได้
ได้อยู่แปลว่าได้จริง
อยู่ พอได้พอได้พอได้
พอได้
ๆได้ครับ
พอได้แล้วพอได้แล้วอะไรแบบนี้
ใช่
คาบเส้นคาบเส้น
เออ
ดีครับ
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 แต่
ไม่มีแต
อ๋อโอเค่
ดีดีจริงๆ
อ๋อ
เออ
หัวใจดวงนี้มันเต้นรัวๆเหลือเกิน
<laughs>
เรื่องแรกผ่านไป
ครับ
นี่ถือว่าทำให้หัวใจเต้นได้ในระดับหนึ่ง จากแสนระดับอยู่ระดับที่หนึ่ง
ไม่ใช่หัวใจเรา ไม่ใช่หัวใจเรา
ใช่หัวใจ
หัวใจคนเล่าเนี่ยแหละ
พี่โป้หัวใจคนเล่าเคยฟังแต่หัวใจคนรอ
เอ้ย
เออ
อ่ะ
ครับ
คุณอยากฟังใครเป็นรายต่อไป
อืม
อยากเลือกใครมาขึ้นเขียง
เฮ้ยไม่เขียงครับเนี่ยเราแค่อยากฟังเรื่องสนุก
อ๋อไม่เขียงไม่เขียง
อืม
เอาเป็นพี่โชคแล้วกันครับ
นี
เฮ้ยครับ
่
คนนี้ตัวกลั่น
ถูกกันอีกแล้ว <chuckles> คาดหวังอีกแล้ว เรื่องผมครับ ป้าแตนครับ
อ๋อ
เฮ้ย
อ่า
ป้าแตนมีลูกสาวแสนสวย
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
อยากเป็นป้าแตน
จะได้มีแฟนหุ่นดีเหมือนดังลุงพล
คนอ่ะใส่ใส่ใส่
เอ้ย
เนี่ยแล้วเบรกเขาทุกตอนเลย
นี่ ผมโดนขัดตลอดเลยว่ะ
นี่คนโดนขัดเลย
เออ
คุณสายโดนขัดเหรอ
เออ
อะไรวะเนี่ย
มันเลื่อมหมดแล้ว
ป้าแตนครับป้าแตนมีลูกสาวแสนสวยอีกคนนึงเป็นแบบอยู่ในแบบช่วงวัยรุ่นแล้ว
อ่า
อืม
เขาก็พาลูกสาวมาจากต่างจังหวัดครับมาฝากงานกับผู้จัดการเราครับคือบก.วิติต
อ๋อ
เออ
อืม
เพราะว่าป้าแตนเนี่ยอยากจะดัดนิสัยลูกสาว
อืม
อ้าว
บก.ก็งงดัดนิสัยเรื่องอะไรป้าแตนก็เลยว่าเนี่ยน้องโดนัทเนี่ย
อืม
พอเริ่มโตเป็นสาวนะก็เริ่มมีจริตจักร้าน
อืม
ชอบบริหารเสน่ห์
อืม
อืม
ไปทำงานที่ไหนเขาก็วุ่นวายไปหมด
อืม
หนุ่มๆพากันจีบจนเสียงานเสียการไปหมด
อ๋อ
เลยอยากให้บก.วิติตเนี่ยช่วยจัดการอบรมบ่มนิสัยให้โดนัทมันหน่อย
อืม
บก.ก็เลยว่าโอ้คุณป้าแตนมาถูกที่แล้วครับ
อ่า
เดี๋ยวผมจะให้น้องโดนัทเนี่ยไปฝึกงานอยู่ที่แผนกเดียวกันกับคุณสตีฟแล้วกัน
อ้าว
สตีฟก็
<laughs> คุณสตีฟโผล่มาจนได้
อ้าว
คุณสตีฟเนี่ยลูกน้องผมคนเนี้ยมีฉายาว่ามหาสตีฟเลยนะ ธรรมะธรรมโมว่างไม่ได้ว่างทีไรเขาต้องไปเข้าอะไรเข้าห้องแบบสวดมนต์นั่งสมาธิอธิษฐานจิตเสมอ
อืม อืม
ป้าแตนก็โล่งใจแล้วก็ พูดบอกวิติก็เลยเนี่ยอ่ะพูดจะเอาเลขาไปฝากน้องโดนัทไปหามหาสตีฟ
มหาสตีฟ
<laughs> คุณลืมเอง
<laughs>
<laughs> ก็พอไปถึงครับมหาสตีฟก็คือกำลังนั่งสวดมนต์อยู่พอดี
โอ้ธรรมะธรรมโม
เพราะ น้องโดนัทไปวันนั้นครับเปิดตัววันแรกในชุดเซ็กซี่ครับ
อ๋อ
พอเจอมหาสตีฟก็แบบ เธอก็ยกมือไหว้นะแล้วก็ทักทายอย่างออดอ้อนน่ารัก
ครับ <chuckles>
อุ๊ยคุณพี่มหาสตีฟสวดมนต์อยู่เหรอคะ
โอ้โห
ไอเนี่ยสวดมนต์ขอพรทุกวันเนี่ยมันได้ผลจริงๆหรือเปล่าครับพี่
อ่า
อ่า
มหาสตีฟ
ที่จริงจังหวะนี้ต้องให้พี่ทำ
ไม่ได้เตรียมกันมาก่อน
รู้สึกพี่นุชชอบบทอะไรเซ็กซี่เซ็กซี่นะฮะ
จะชอบแบบ ยั่วยวนอ่ะ มหาสตีฟ
เหยื่อติน
ก็ตอบแบบเคร่งขรึมครับ
ขอโทษ
ก็มีบ้างแหละหนู
อ่า
แล้วมหาสตีฟก็หันไปไหว้พระยกมือท่วมหัวเลยก็บอกว่าเจ้าพระคุณลูกช้างสวดมนต์ขอพรทุกวันมา10 กว่าปีในที่สุดวันนี้ก็สมหวังแล้วสาธุ
เอ
จบแล้ว
อ่า
อ
ก็ขอ
เฝ้ารอ
ขอขาวๆกลมๆอวบๆมา10 ปี
ก็ได้ผล
เออ
มันล่อแหลมตั้งแต่เข้าห้องบ่อยๆแล้วแหละ
ใช่ <laughs> นี่ยังไงครับคุณโจ้
ดีครับอันนี้หักมุมเช่นเคย
ดี
ใช
จากคุณโชคนะฮะ
่ นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ถูกใจมหาโจ้
นะ
<laughs> เดี๋ยว มหาทอม
เอ้ย
เอ้ย
ไงหมาโจ้
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่มหาแบบมหออานะ
เออ
มอาหออามหาทอม
หมา
เดี๋ยว
<laughs> ก็ยินดีครับ
อีกนิดเดียวน่าจะเปลี่ยนจากเขาสามมุกเป็นแบบ <chuckles> เป็นแบบไทยไฟอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
สักพักต่อยกัน
เกือบจะต่อยกันแล้ว
ไม่ ตอนแรกคิดว่าจะเปลี่ยนเป็นเขาสามมุก
เอ้ยไม่ดี
เฮ้ย
อ๋อ
อันนี้ไม่ได้
อ๋อโอเคไม่ได้
อะไรเหรอ
อันนี้ใส่เซ็นเซอร์ตืดให้ด้วย
อะไรเหรอไม่เข้าใจ
ใช่รายการเราแบบสะอาดปลอดภัย
อืม
ใช่
ใช่
นี
เด็กเด็ก
ครับ
่
เด็กฟังเด็กฟัง
เอ้
เด็กฟังครับ
ยนี่แหละหมายถึงเด็กแบบไหนครับ
<laughs>
เด็กกับน้องโดนัทเนี่ย
จาน อ๋อโอเค
อ๋อโอเค
อ่ะปิดรายการปิดรายการ
ก็ เ
<chuckles>
เดี๋ยว
อ๋อเหลืออีกคนเหลืออีกคน
ดี๋ยว ก่อนนี่
เหลืออีกคนนึง
ลาละค่ะ
มาครับ ท่านสุดท้ายของเรา
แย่แล้ว
เชิญครับ
ลืม
พี่นุชนิด
ช็อต
อ่ะ ไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้ว
อืม
ก็ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับแม่ลูก
อืม
แม่เนี่ยเขาก็
อืม
work from home อะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็ต้องอยู่กับลูกลูกก็ต้องเรียนออนไลน์มันก็เลยมีจังหวะชุลมุนในบ้านนิดนึงเพราะว่าลูกดื้อมากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อลำบาก
แม่ก็แบบว่าทำงานไปก็แบบว่ายุ่งเหยิงกับเสียงลูกที่กำลังเล่น ของเขาอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
เสร็จแล้วแม่ก็แบบ ประชุมออนไลน์ไม่ได้เลยเหลืออด
อืม
แม่ก็เลยบอกว่า นี่ หยุดเล่นสักทีได้ไหมเนี่ย แต่ลูกก็ไม่ฟัง
อืม
อืม
ลูกก็หันมาเลยเป้าหมายใหม่ก็คือแม่ก็เลยมาแบบเกาะแม่เลยขนาดแม่กำลังประชุมอะไรอย่างเงี้ยก็กระชากหัวแม่อะไรอย่างเงี้ย
อ้าว อ๋อ
โอ้โห
โอ้ย
เออแม่ก็
ใจร้าย
สุดๆละ
อืม
ลูกก็เลย ลูกมันก็กำลังกระชากหัวแม่เสร็จแล้วมันก็สังเกตเห็น
อืมอืม
ความหงอก
อ้าว
อา
บนหัวแม่
โอ้
อุ้ย
โห
แม่มีผมงอกขึ้นเนี่ย
เอ้ย
อา
1 2 3 3เส้นน่ะแม่หมดสวยแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อา
เออ
แม่ก็ อย่างเดียวเลยที่มันแบบว่าทนไม่ได้ก็คือพูดเรื่องแก่ๆอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อ๋อจี๊ดจี๊ดครับ
อ๋อ
แม่ก็บอกว่าเนี่ย ผมงอก1เส้นน่ะเท่ากับที่ลูกอ่ะ ซน1วัน
อื
โอ้
ถ้าลูกซน30วันน่ะคิดดูดิหัวแม่จะงอก30เส้นเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
ม โอ้โฮนี่สอนไปด้วยในตัว
โอ้สอนเออสอนมันดี
ใช่
อืมๆๆ
ลูกก็แบบ
ชะงักเลย
หัวเราะเอื้อกอ้าขึ้นมาเลย
อ้าว
<laughs> เด็กอนุบาลก็
อ๋อโอเคๆ
เด็กอนุบาล
เพิ่งจะมาบอกไว
เออ
เด็กอนุบาลก็เลยแบบว่าแม่
<laughs> เตะไมค์เลย
ขอโทษเตะใหม่
ขาไมค์
แม่มีหน้าล่ะตากับยายถึงได้งอกทั้งหัวเลยเพราะแม่เด้อใช่ไหม
อ่า
อ๋อ เด็กคนนี้
ไม่รอดแล้วว่ะ
เออ
พี่
ประมาณนี้
เด็กมันร้าย
อย่ามาอธิบายแทรกตอนจะกำลังจะเฉลยมุกได้ไหมครับ
ทำไมเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นอย่างนี้
ไม่
ไทยไฟท์ไทยไฟท์อีกแล้วไทยไฟท์
ไป
มันคือดีใช่ไหม
อะไรนะ อะไรนะ
อย่าบีบอย่าบีบ
เออ
ไม่แต่อันหนึ่งที่ผมประทับใจมากนะคือการ ในช่วงแรกอ่ะเกริ่นเล่าเรื่องให้เห็นสภาพบรรยากาศของครอบครัวโดยพยายามจะเล่าให้เป็นบริบทของสังคมปัจจุบันเรื่องโควิดเรื่องการเรียนออนไลน์เรื่องการ
ให้ เห็น background ในบ้าน
work from home
อา
อ่า
ทั้งที่มันไม่เกี่ยวอะไรกับประเด็นหลักเลย
<laughs> ไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องเลย
ซึ่งชอบรู้สึกเอ้ย
คุณชมใช่ไหม
ตัดมาตอนท้ายก็ได้ไม่ต้องเกริ่น
ชม
อ๋อ
ขนาดนั้นเออ
รู้สึกเอ้ยเท่ดีนะผมรู้สึกเท่ดีแบบมี
ขอบใจนะ
เฮ้ยต้องเป็นหน้าที่ร่างทรงวิจารณ์นี่
การเกิดให้เข้ากับบริบท อ๋อ
อาโอเค
คุณจะมาวิจารณ์
เหงื่อแตกแล้วเนี่ย
ได้หัวหน้าเผ่าก็วิจารณ์ได้
มันดีมันดี
เฮ้ยผมชอบผมชอบ
ดีครับ
ชอบอยู่แล้ว
ผมชอบเพราะว่ามันมีการเล่าแล้วใส่แบบความเป็นมีอรรถรสเข้าไปด้วย
อ๋อ
อาแบบหัวเราะก็หัวเราะจริงให้เลยอะไรเงี้ยไม่ได้เล่าแค่แบบไม่ได้เล่าว่าแบบลูกก็หัวเราะแค่นี้แต่ว่าก็หัวเราะให้ฟังเลยอามีการ
ครับ
role play
เออ
ต่างๆ
หัวเราะนี่คือเขาหัวเราะให้กับตัวเองนะ
เฮ้ยผมก็ role play เหมือนกันนะ
เออ
แล้วกูจะรอดหรือเปล่า
<laughs>
นี่
อืม
ฟังจบมาแล้วคุณโจ้
ครับ
เดี๋ยวคุณโจ้จะต้องตัดสินว่าของใครขำของใครไม่ขำแต่ก่อนอื่นผมอยากจะรู้นะครับว่าบทลงโทษของวันนี้คืออะไร
ครับ ครับ บทลงโทษก็คือ ผม จะเอา ปากกาขูดผนังแล้วให้ฟังกันครับ
โอ้
อ๋อ
ซึ่งก็จะได้ยินกันหมดสิ
สบาย อ๋อก็นั่นน่ะสิ <laughs> อุ้ยรู้สึกไม่โดดเดี่ยว
ขูดใกล้
อ๋อ ครูประกาศให้ฟังเลยเหรอ
ๆใช่ครับ
ไม่ใช่ขูดผนังธรรมดาขูดผนังลำไส้
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ยโหดเกิน
นี่ เสียงไม่ใช่อีทอีทแต่เป็นโอยโอย
โอ้ยตอนแรกแบบไม่ตอนแรกนึกว่าจะแบบขูดมดลูกแล้ว
โอ้
ไม่น่าใช่ ก็จะดูโหดไป
ก็ดูจะมี target อยู่คนเดียวแหละถ้าคุณลูก
โอ้ยเกมฝากเตรียมไข่ข้างนอกหน่อย
ไม่
ไม่ได้
โอ้ยทำไมภาพลักษณ์แย่กันงี้วะ
<laughs>
นี่แหละเดี๋ยวเราจะรู้กันว่าใครจะโดนขูด
ครับ
กูดอะไร
ขูดผนัง
อ๋อ
ขูดผนัง
อ๋อโอเคโอเค
ขูดผนัง
เราเห็นคนใหม่เขาสนิทกันเราก็ดีใจนะโชคนะ
<laughs>
เขาไปไกลกันมากเลย
เนี่ยทำไมเราต้องมาละลายพฤติกรรมกับเรื่องอะไรแบบนี้ด้วย นี่นะครับเดี๋ยวเราจะได้เจอการลงโทษเนี่ยนะครับท้ายรายการนะครับนี่วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรายการของเรานะครับรายการเขาสามมุกนะครับมาติดตามกันได้ใหม่ครั้งหน้านะครับที่ขายหัวเราะ
ครับ
studio podcast นะครับทุกช่องทางฟังได้หมดช่องไหนมี podcast ฟังไปเลยฟังไปเลยฟังไปเลยทุกช่องทางนะครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราทั้ง5คนขอลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าเฮ้ย
อืม
อยากให้คุณโจ้ฝากผลงานหน่อย
ลืม เออ
อา
เพราะว่า
นอกจากฝั่งนี้ยังไม่ได้บอกด้วยว่าใครแพ้ใครชนะ
ใช่ ยังไม่ได้บอก ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่ใช่ใช่ถ้างั้นให้คุณโจ้
ไหลมาก <chuckles>
บอกก่อนว่าใครคือผู้แพ้เอ้ยไม่เอาดีกว่าให้บอกผลงานก่อนดีกว่า
อ่า
ฝากผลงานฝากผลงาน
ได้ครับ ก็ฝากผลงาน podcast ครับในเครือของ
ครับ
Salmon Podcast ทุกรายการ
อืม
ทุกรายการเลย
นะก็จะมี Untitled Case The Rookie Mom Salmon Say Sneaker on Site ต่างๆโรคภัยไข้รู้มีรายการหลากหลายให้ฟังครับ
ครับ
อืม
มีตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์แล้ว
โอ้โห นี่ก็หาฟังกันได้นะครับผลงานเยอะมากขนาดนี้นะครับแล้วสรุปว่าวันนี้ใครคือผู้แพ้ผู้ชนะครับ
ใช่ บอกเลยว่าผู้ชนะ มี1คนครับ
เฮ้ย
เฮ้ย ตัวจี๊ดตัวจี๊ด
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมจะบอกผู้แพ้คนแรกก่อนละกัน
เอ้ยได้ครับ
โอ้ย
คนที่จะได้ยินเสียงขูดอย่างใกล้ชิด
ก็คือ
จึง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 
พี่นุชนิดครั
อ้า
โอ้
บ
ย
ตายแล
ยอ้าวเกมเตรียม้ขายอย่างเลย
วตายแล้ว
ไม่ใช่คุณนั้น
อ๋อ
โอเคนี่คนแรกเนาะ
ครับ
อีกคนหนึ่งที่แพ้ครับ
เฮ้ย
ก็คือ
จึงจึงจึง
พี่บัฟโฟครับ
นั่นก็แปลว่าผู้ชนะได้แก่พี่โชคเอโซ นี่นะครับทุกท่านรอติดตามการลงโทษได้ท้ายรายการวันนี้พวกเราทั้ง5คนลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครั
มงลงมงลง
สวัสดีครับ
บ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
โอ้โห
เฉยๆว่ะทำไง
เฮ้
แต่ขนลุก
ดีวะ
เขาเฉยๆอ่ะ
Acting ว่าแบบเอาซีดไม่ไหวแล้ว
ซีดซีด
<laughs> ได้ได้ ซีดซีดครูทอมบีบมา
โอ้ย
ปลอมมาก อันนี้คนเสียวสุดน่าจะเป็นโจ้แล้วล่ะ
ASMR
ไม่ได้อะไรเลย
หนักใจ
อันนี้ลงโทษหรือให้รางวัล
เขาไม่เป็นอะไร เขาไม่เป็นอะไรกันเลยอ่ะ
เอาจริงๆควรเป็นช้อนส้อมจานสแตนเลสอะไรพวกนี้
เอาแบบโฟมอะไรเงี้ยนะฟีดฟีด
อะไรอย่างนั้นเนาะ ไม่ได้อ่ะ
ไม่
ฟังแล้วเก่า
ไม่ได้
ยังจะพยายามอยู่
ไม่เป็นไร EP หน้าละกัน
พยายาม โอเค ประมาณนี้แหละเนาะใค
<laughs>
รเสียวหูก็เสียวไปแล้วกัน
เออเรื่องของคุณ
เสียวหู
ถ้างั้น EP นี้เราลงโทษแขกรับเชิญกันเลยดีกว่าครับ
เออ เออ
ไม่
Kaihuaror Studio Podcast. Laugh Life Balance.